เอาไงดีเอาไงดี ให้ผมทำก่อนสิ สวัสดีลุงเอกสุดหล่อ ขอบคุณครับนางโจรขอบคุณมากครับขอบคุณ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 แล้วเจอกันใหม่ครับพี่ เฮ้ยเราเริ่มแล้วเราเริ่มแล้วเราก็เริ่มเลยสิ ตอนนี้นับเป็นศูนย์หัวนะครับเริ่มแล้วที่ยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ศูนย์หัวที่ยี่สิบล้าน น่าสงสารโซนาน่า ยี่สิบล้านยี่สิบหัวโอ้โห ถ้าทำได้นี่แจ๋วอยู่นะ ขอบคุณครับขอบคุณทุบครับผม เอาไอ้ตัวนั้นแตกทำไมอ่ะ มาช่วยยี่สิบล้านก่อนเร็วๆยี่สิบล้านโดนล้อมแล้วเนี่ย
T H O N G P O O N P R O M M A N A S สนับสนุน ห้าสิบ ดาวล้านดวงเลยนะ ยี่สิบล้านยี่สิบ
นางโจรบอก
หัว
ไม่ปล่อยหรอกแกนินทาฉันนางโจรบอกว่ากูปวดขี้ตั้งนานแล้วเอกเอ้ย เอาเนี่ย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 
ธนาวุฒิบุญกลางจิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
อืมไอ้บ้าเอ้ยฉันแบบ พี่เลขาพี่เลขาโอเคจกไว้จกไว้แน่นอนทีเดียวทีเดียวเชียว ลูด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 เอ้ยกระตุกกระตุก อ้าวเพื่อนทำไมวะ ผ่านหัวแรกก่อนครับ อุตส่าห์อุตส่าห์หลุดจากนางโจรนะฮะ เฮ้ยมันเอาสองชั้นแล้วอ่ะ โอ้โหย เอาแต่เลยวิใครนั่น ขอบคุณน้องจอยคนสวยครับ เราต้องเร่งรอให้มันเร่งสปีดก่อนนะมันมันจะได้รู้ว่ามันไปไม่ได้นะครับผม ว้าว ไปหนึ่งหัวแล้วยี่สิบล้านกู ไปไม่ได้ว่ะไม่ทัน หนึ่งหัวยี่สิบล้านเริ่มครับหัวแรกผ่านไป
ว้าว
ฉันจะไม่บีบแค่ตายตายเองหรอกนะ
C H O A N S N I C H จิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
หนึ่งหัวผ่านไปครับยี่สิบล้านหนึ่งหัวแรก โอเค ไปแล้วทีนี้เราต้องออกไปจากพี่ซีแมนก่อน พี่ซีแมนพี่ซีแมน ตอนนี้ปิดติดพี่ซีแมนอยู่ครับเฮ้ยใครนั่นใครนั่น ใครจะเป็นคนสุดท้าย ผมนึกนึกว่าจะเอายี่สิบล้านไปเดินรอบโลก ยี่สิบล้านกับ ยี่สิบหัว เราจะต้องไม่แทงเพื่อนเราเราจะต้องไปแทงคนอื่นนะนะ รอแขกเข้า ใช่ตอนนี้รอแขกเข้าอย่างเดียวครับ ตอนนี้รอแขกเข้าอย่างเดียวตอนนี้ วี จี น่าจะมานะ วี จี นะครับ สวัสดีพี่ศักดิ์ สวัสดีพี่ชัยศิริ เอาให้ฮอดห้าหัวก่อน มาแล้วแบงบอง ที เอ็ม ซี มาแล้ว ตอนนี้บองมาแล้วบองมาแล้ว
M A N H O R I จิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
เราจะไม่พลาดนะเราจะต้อง มีบัฟ กับ speed นะครับ เพื่อที่เราจะไม่พลาดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับตอนนี้ ตอนนี้บองสีเหลืองครับ เอาพี่ปอ พี่ปอถอยไป แก๊งนี้มิตรทั้งนั้นมิจฉาชีพ คอนเทนต์มาแน่อาทิตย์คอนเทนต์อาทิตย์มาแน่ พี่ซีโนแวคเข็มสาม
Double kill.
เดี๋ยวสองหัวครับเดี๋ยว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 เซตจีมาเดี๋ยวเซตจีมา เรียบร้อยไปหัวที่สองครับ ที เอ็ม ซี ที เอ็ม ซี หัวสอง รอแขกเข้าอย่างเดียวครับ เอส แซด จี รอ แซด จี ครับทีนี้ ตูบัน ตูบันจะมาใส่หัวให้ทำไมตูบัน ปกติตูบัน แซด จี นี่จะเป็น เป็นคู่ที่แบบว่า ตำแหน่งดีเอาใหญ่นะลุง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องเอายี่สิบหัว ใจเย็นๆใจเย็นๆ พี่ซีโนแวคเข็มสาม แก๊งซีโนแวค แก๊งซีโนแวคมาลุมผมเหรอ พี่ธนกรมาให้ผมจกหัวเหรอ จริงปะเนี่ย เดี๋ยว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 ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันต้องเอาเราต้องเอาไอตัวนี้ออกไปก่อนนะพี่ เพราะว่าเขาใส่หัวให้เราครับจะได้เหรอลุงคนคนต่อคิวเพียบเลยอ่ะ ไอซีโนแวคเข็มสามจะล้อมผมแล้ว สวัสดีครับผู้บ่าวเบเบ ซีโนแวคเข็มสามจะล้อมผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมม้วนอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ซีโนแวคเข็มสามเฮ้ยพื้นที่เราไม่มีแล้วอ่ะ แซด จี ต้องออกไปจากเรานะ แซด จี โอเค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  วันนี้วันนี้ทำไมอยากเป็นเพื่อนกับเราวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ธนกรพี่ธนกร หยุดใจเย็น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  สามหัวไปขอบคุณครับ
Don't worry, I've got my ways.
ทันไหม โอ้ทัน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  ต่อไป เค เอช เหรอ สี่หัวครับ ต้องเปิดทางให้ผมแล้วล่ะ ถ้าไม่ ถ้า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 ไม่อยากตายต้องเปิดทางให้ผมแล้วล่ะ พี่ธนกร บอกเลย ห้าวจังล่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เค เอช เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแน่ๆเลย ตัวเล็กมา
Shut down!
ขอบคุณพี่ธนากรครับ หก ได้ไหม ได้อยู่มั้งหก เดี๋ยวพี่ศักดิ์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  พี่ศักดิ์ถอยไป พี่ศักดิ์ถอยไป โอเคโอเคโอเค เฮ้ย buff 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 speed buff speed มี เอ้าตื่นเต้นนั่นเนี่ยเอ้ามันไม่ใช่เล่นๆนั่นเนี่ยยี่สิบล้านเราต้องต้องไม่แตกกันเนี่ย ไปเราวิ่งรอบแมปเลยทีนี้ ฮึบ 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 เอาเดี๋ยวช่วย บี พี จี ก่อน
E E R T H I N G P I จิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
อย่าเล่นกับเด็กนะลุงเออลุงก็ว่าไม่เล่นกับเด็กหรอกเราไม่รู้เราไม่รู้จะจะพลาดได้ไหมจะพลาดตรงไหนอะไร อยากแดกซีเพ เราอุตส่าห์เห็นหัวนายแล้วบอกว่านายจะไม่มาหาเรานะ นายกลับมาหาเรางั้นนะ เจ็ด สวัสดีครับลุงเอกสวัสดีพี่กีครับผม ไม่เล่นกับเด็กนะไม่เล่นกับเด็กเนาะเอาโอเคว่าไม่เล่นกับเด็ก สวัสดีลูกสาว อาร์ คิว เอ็ม เอาหัวมาให้ลุงโจกหน่อย เอาให้มันได้ยี่สิบพอทุกคนเอาหัวมาให้ผมจกยี่สิบพอ เฮ้ยไอตัวนี้มันโตเลยว่ะเฮ้ย
The great dragon has been summoned!
พี่ทุบ
P A K S U Z A I Z T G จิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
บอกลัว เท่าไหร่ เอาเมื่อกี้ บี พี จี ไปแปด ไม่เล่นกับลุงแล้วน่ากลัวจัง วันนี้เราต้องทำคอนเทนต์ให้เราให้มัน
เอชพีจิ้มปุ่มไลค์ไปหนึ่งที
สำเร็จให้จงได้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบล้านพี่เคเป็นลมโหดจังไม่เล่นด้วยแล้ว โหดจังไม่เล่นด้วยแล้ว เดี๋ยวเคเฮดเพจมานะครับ เน็ตหายเน็ตหายยืด เอาหัวมาเอาหัวมา เอาหัวมาให้ลุงแทงเดี๋ยวนี้ให้มันครบยี่สิบเร็วๆเราเริ่มที่สิบนาฬิกาพอดีนะครับยี่สิบล้าน ไอ้ตัวนี้มันต้องเอาออกไปก่อนนะเนี่ยนะผมผมว่านะ จูนอย่ามาจูนอย่ามา หนีหนีไป หนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีจูนแล้วไม่ใช่หนีไปจูนแล้วหนีพี่จูนแล้วหนีแล้วลุงเอกหนีพี่จูนก่อนพี่จูนจะมาฆ่าลุงเอก อ้าพี่บุ๋มอ่ะ อุ้ยพี่ธนกรอุ้ยเกือบตายโอ้ไม่นะ เก้าแล้วเก้าแล้วเนี่ยเก้าแล้วเนี่ยเก้าแล้วเนี่ย เอาให้ถึงสิบได้ไหม สวยแล้วสวยแล้วลุงเอกสวยแล้วเฮ้ย วี จี เดี๋ยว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 ผมขอเอา วี จี ก่อนผมขอ วี จี ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงอ๋อขอเอา วี จี ก่อน วี จี วี จี วี จี เอา โอ้ โอ้ยตื่นเต้นโอ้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 ย <laughs> เดี๋ยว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 ทุกคน หนีจูนก่อนหนีจูนก่อนจูนหวาดกลัว มาแล้วเนี่ย วี จี มาแล้วเนี่ยทุกคน ระวังระวังวีจีระวังวีจีระวังวีจี ลุมลุงกันทุกคนรอกินเลยโอเค รอกินลุงใช่ไหม เสียวอย่างเดียวคือบัฟหมดนะนะ
Enemy double kill.
สิบเอ็ดแล้ว อ้าวีจีเดี๋ยวก็ให้วีจีโตก่อนนะ ไปช่วยกันก่อนไปช่วยกันก่อน เดี๋ยวลุงจะไม่มีพื้นที่ในการโฉกนะเนี่ยพี่ธนกรขอบคุณครับน้องไม้ขอบคุณครับ เอาเหงือขึ้นแตกวันดีสัว เฮ้ยฟังเสียงหัวใจลุงเอกดิตึบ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  จูนจูนจัดวีจีด้านบนสีแดงด้วย โอเคแจ๋ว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  ต่อไปเหลือวีจีตรงนี้นะ ฮะ แจกโดยเฉพาะขอบคุณพี่ธนกรครับ <laughs> มายูเจ็ดศูนย์มายูเจ็ดศูนย์หนีไป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอพี่เคพี่เคขอขอศูนย์หกขอพี่เค พี่เคขอไม่เอาไม่เอา พี่เคมาแจกไหม ระวังลูกเลิฟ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  เอาทุกคนฆ่าเอาทุกคนฆ่าลุง ไม่ไม่ไม่เอาก่อนเลย เฮ้ยมันตายแล้วอ่ะวีจีอ่ะ ไม่เอาแจกลุงเอาจริงๆ เอาจริงๆคือจะตายแล้วตอนนี้น่ะ ให้พี่บุ๋ม เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ตื่นเต้นเว้ย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ว้าวพี่เค ไม่ต้องพี่เคหลบมา ได้สิบเอ็ด